ขอโทษนะ
คุณไม่เห็นต้องขอโทษเลย นี่เป็นลางดีคงจะเป็นคำอวยพร จากองค์สัตยานารายณ์ไม่ผิดแน่นอน แสดงว่าผู้หญิงคนนี้กำลังจะได้แต่งงานแล้ว
ให้รักบันดาลใจ จันทร์ถึงศุกร์เวลาสามทุ่มครึ่ง